ก็มันทำแบบซองแบบพรีเมียมพรีเมียมนะเพื่อนๆเนาะ10 แผ่นโอ้ สัมผัสแรกเพื่อน จับแล้วนิ่มมากเลย เดี๋ยวเราจะปิ้งไว้แผ่นหนึ่งเนาะชึบปิ้งเลยหม้อนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลยเพื่อนคุ้มมากเลยนะเราไม่ได้ขายนะเว้ยแต่ว่าเนี่ยหม้อเนี้ยประมาณ200ใช่ป่ะหม้อ200ป่ะนี่ใช้มาหลายเดือนแล้ว แล้วเขามีดีมากเลยคือแบบว่าใบแรกอ่ะมันเสียแล้วเขาเคลมให้แล้ว จริงๆเราทำคลิปไปแล้วด้วยแต่เรายังไม่ได้ลงเลยเนี่ยสั่งเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้ต่อใช้หม้อเนี้ยทำกับข้าวตลอดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันวางบนโต๊ะนี้ได้เพราะว่าโต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะที่ทำทุกอย่างสำหรับบ้านเราอ่ะ <laughs> มันใกล้มือด้วยเนี่ยมันนั่งกินข้าวอะไรได้ทุกอย่างเลยเนาะโอเคนอกเรื่องนิดนึงอ่ะฮะเดี๋ยวปิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมดู แล้วก็นมนี้ด้วย มะลิข้าวโอ๊ตเนาะครั้งแรกครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเทก่อน อ่ะ มาเดี๋ยวเรามานี่มันมีที่แกะแบบนี้นะคือแบบนี้มันสะดวกไงเพื่อนมันปิดฝาได้ปกตินมข้นหวาน